เฮ้ยไอ้
อ้าวพี่อัด
มึงเดินมาเหรอวันนี้
ครับ
เอาแล้วรถมึงไปไหน
ก็พอดีผมขาดส่งประมาณ 3-4 เดือนอ่ะเมื่อวานเขาเลยมายึดไปอะพี่
อ้าวว่าไงกันอ้าวสวัสดีโอ้นั่งคุยกันในนี่เลยนะ
เอาพี่เอสวัสดีครับ พอดีคุยเรื่องกับไอ้หน่อย มีปัญหานิดหน่อย เฮ้ยไอ้
อ้าวพี่อัด
มึงเดินมาเหรอวันนี้
ครับ
เอาแล้วรถมึงไปไหน
ก็พอดีผมขาดส่งประมาณ 3-4 เดือนอ่ะเมื่อวานเขาเลยมายึดไปอะพี่
เอ้า มึงผ่อนมาตั้งนานแล้วไม่เหรอมันน่าจะใกล้หมดแล้วนี่
ก็จริงๆนานแล้วพี่ขาดอีกแค่ประมาณ3 เดือนเอง
เอ้าแล้วปล่อยให้โดนยึดได้ไงวะ
ก็พอดีผมมีเรื่องต้องใช้ตังค์ด่วนอ่ะพี่พอดีแม่ผมเข้าโรงพยาบาล
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีแล้วครับตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วพี่
มึงจะทำยังไงตอนนี้
ก็เดี๋ยวก็หาวิธีอะพี่พอดีเขาให้เวลาผมประมาณเดือนหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวหาเงินเอาพี่เดี๋ยวก็แก้กันไป ไปทำงานเดี๋ยวพี่ไป
ไป ไปไปไป
พี่ไอซ์สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
มันมี ปัญหานิดหน่อย
อ้าวว่าไงกันอ้าวสวัสดีโอ้นั่งคุยกันในนี่เลยนะ
เอาพี่เอสวัสดีครับ พอดีคุยเรื่องกับไอ้หน่อย มีปัญหานิดหน่อย
เฮ้ยไอ
อ้าวพี่เอพี่เอสวัสดีครับ
เออสวัสดีเฮ้ยตอนนี้เราว่างอยู่ปะ
ก็ว่างนะพี่มีอะไรไหมครับ
เออเดี๋ยวดีพี่มีงานตัวรุ่นน้องมันทำไม่ทันก็เลยนึกถึงเราจะให้เราทำเนี่ยสนใจปะ
อ๋อสนใจพี่งานเกี่ยวกับอะไรครับ
งานเนี่ยเลยพวกออกแบบอะไรพวกเนี้ยแหละ
อ๋อได้ครับพี่เอ
เออเออโอเคเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพี่ส่งให้เราแล้วกันนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่โอนเงินให้เลย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับพี่
เอ้ยโอเคฝากด้วยนะฝากด้วยรบกวนด้วย
ครับขอบคุณครับพี่เอขอบคุณครับ
พี่ไอ พี่ไอ
อืม
พอจะว่างไหมอะคะเออพอดีหนูมีเรื่องจะรบกวนให้พี่ไอช่วยหน่อยอะค่ะ
อืม ช่วยอะไรอ่ะ
หนูไปรับงานนอกมาค่ะพี่แล้วทำไม่ทันนะคะพี่พอจะมีเวลาว่างทำให้หน่อยได้ไหมอะคะ
งานอะไรอ่ะ
เป็นงานโปสเตอร์ค่ะพี่
งานโปสเตอร์
ใช่ค่ะ
ได้ดิได้
จริงเหรอคะ
เออ
แต่ลูกค้าเขาขอเร่งมานะคะพี่
ละเขาใช้วันไหนอ่ะ
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์วันศุกร์อ๋อได้ได้
ได้เหรอคะโอเคค่ะแล้วพี่ทำงานวิดีโอได้ด้วยไหมอะคะตัดต่อวิดีโอ
ได้ วิดีโอได้ได้เหมือนกันวิดีโอไหม
จริงเหรอคะ งั้นเดี๋ยวหนูส่งงานทั้งหมดให้พี่เลยนะคะ
อืม
แล้วพี่ก็รับเงินไปเลยค่ะ
ได้ได้
โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบใจมากขอบใจมาก
ได้ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไอ้
ครับพี่
ตายแล้วอ่ะช่วยกูหน่อย
ครับพี่
แก้งานให้กูหน่อย
แกงานอะไรพี่
พอดี ลูกค้าก็ส่งงานกลับมาให้กูแก้แล้วกูรับอีกงานนึงไว้แล้วอ่ะกูแก้ไม่ทัน
อ๋อครับ
เออแก้กูหน่อยนะ
เยอะไหมพี่
ไม่เยอะเดี๋ยวกูส่งรายละเอียดให้เดี๋ยวพอมึงแก้เสร็จนะมึงเอาตังค์ไปเลย
ได้พี่เฮ้ยเอ้ยไม่ต้องหรอกพี่แค่นิดเดียวเอง
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมึงเอางานใหม่กูไป แล้วเดี๋ยวกูแก้เองแล้วเดี๋ยวมึงเอาตังค์ไป
เอา เอางั้นเหรอพี่
เออเอางั้นแหละให้ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยนะ
โอเคพี่
เออ
เฮ้ยไอซ์มาแล้วพี่
เออมาแล้ววะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
เอ้าพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรกันเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าเลย
อ๋อกูก็มารอเอ้ย เอก
เอกสาร
เออแล้วเดี๋ยวขึ้นทำงานแล้วแต่รถมึงเรียบร้อยแล้วฮะ
อ๋อ ครับผม ก็เรียบร้อยแล้วพี่พอดีผมปิดงวดได้ละ
อ๋อดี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 เฮ้ยไปทำงานดีกว่า
พี่